นับจากนี้ไปไม่ว่าคุณจะอยู่รุ่นไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะบอกลูกหลานในอนาคตเลยนะครับ ชีวิตทำงานของคุณสั้นลงแต่ชีวิตเกษียณของคุณจะยาวนานมากยิ่งขึ้น ตกลงแล้วเราจะมีเงินเลี้ยงชีวิตหลังเกษียณที่มันยาวนานมากขึ้นได้ไหวกันไหมนะฮะ เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ น่าสนใจและก็น่าพูดคุยหลังจากที่ในปีนี้นี่นะครับฮือฮากันในช่วงกลางปีกับการที่บอกว่าเปิดอายุเข้าสู่โครงการเกษียณโดยสมัครใจตั้งแต่ 45 ปี ทั้งที่จริงๆผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่า 40 คือวัยตั้งตัว ชีวิตเพิ่งเริ่มต้นถูกไหมฮะแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าอะไรฮะ 40 คือวัยเริ่มเกษียณโดยสมัครใจแล้วนะฮะ มันเหลือเชื่อสำหรับโลกใบนี้มาถึงคำนี้เร็วเกินกว่าที่หลายคนคิดไว้นะครับเป็นเพราะว่าตอนนี้ครับมีการพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็มีการสัมมนาแล้วก็ให้ไอเดียเกี่ยวกับมุมมองที่น่าสนใจซึ่งสรุปออกมาได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าตอนนี้ชีวิตของคนไทยนะฮะจะมีชีวิตในการทำงานทำการเนี่ยสั้นลง ถามว่าทำไมสั้นลงเพราะระยะเวลาในการทำงานตอนนี้ของคนไทยหลังจากจบมาแล้วจากเดิมเคยทำจนทั้งไปเกษียณอายุ60ปีสมมติว่าจบเท่าไหร่18ใช่ไหม ตีว่าจบมหาลัยเรียนช้าสุดก็ได้20ปีทำงานจน60ปีแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อ30ปีที่แล้วคนไทยมีอายุการทำงานหรือมีเวลาในการทำงานถึงเท่าไหร่ อย่างน้อยๆก็40ปี แต่ตอนนี้เวลาในการทำงานของคนไทยที่จบมาใหม่ป้ายแดงเลยนะครับคุณอาจจะเหลือเวลาทำงานเพียงแค่20-25 ปีหายไปเกินครึ่งหนึ่งของเวลาเดิมสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เป็นมนุษย์เงินเดือนทำงาน แล้วยังไม่พอครับกลับกลายเป็นว่า ไอ้สิ่งที่มันเพิ่มมาโดยที่ไม่อยากให้เพิ่มเลยคืออะไรฮะคืออายุหลังเกษียณ ซึ่งแต่ไหนแต่ไรเราจะเกษียณกันเท่าไหร่60 ปีสำหรับข้าราชการเอกชนเท่าไหร่55 ปีตอนนี้กลายเป็นว่าอะไรครับ แค่45 ปีก็เปิดเกษียณก่อนกำหนดโดยสมัครใจ ดังนั้นพอคำนวณกันเสร็จแสดงว่าชีวิตหลังเกษียณของคนไทยจากนี้ไปเนี่ยนะฮะมันจะยืดยาวขึ้นเป็น 35-40 ปี หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะอายุหลังการเกษียณสมมติ 60 ใช้ชีวิตไปได้อีกประมาณ 80 ก็อายุหลังการเกษียณ 20 ปีถูกไหมฮะแต่ตอนนี้อายุหลังเกษียณของเราจะเป็น 35-40 ปีเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทำงานหาตังค์ช่วงเวลาทำงานน้อยลงตังค์ก็ได้น้อยลงแล้วแถมจะมีตังค์ไหนไปเลี้ยงชีวิตตัวเองหลังจากที่ต้องมีการเกษียณมากขึ้นไม่ได้ทำงานมากขึ้นกว่าเดิมนี่คือคำถามที่ไร้ซึ่งคำตอบ ของคนไทยแล้วนะครับดังนั้นถามท่านผู้ชมนะครับว่าท่านผู้ชมคิดว่า จริงหรือไม่จริงฮะ ชีวิตทำงานสั้นชีวิตหลังเกษียณยืดยาว จริงหรือไม่จริงครับถ้าจริงพิมพ์จริงนะฮะถ้าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงนะครับ จริงหรือไม่จริงครับกับคำถามนี้ท่านผู้ชมคิดว่าตอนนี้ ชีวิตทำงานของคนไทยสั้นหดน้อยแต่ชีวิตหลังเกษียณยืดยาวโดยไม่อยากคาดหวังจริงหรือไม่จริงนะครับ ข้อมูลนี้เนี่ยนะฮะคุณดารณีแซ่จูผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับการชำระเงินและคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินตำแหน่งยาวนะฮะของแบงก์ชาติเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้การเกษียณของคนไทยต้องเริ่มจากการวางแผนทางการเงินก่อนและวางแผนเร็วกว่าเดิมนะฮะ ไม่ใช่หลักและวิธีคิดในการวางแผนหลังการเกษียณอย่าไปเอาตัวเลขอายุเกษียณมาจับไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับเขาบอกว่าไม่ควรตั้งเป้าหมายแค่ตัวเลขอายุเกษียณอย่างเดียวแล้วนะครับ เพราะตอนนี้กลายเป็นว่าสุขภาพทางการเงินมันต้องดีในทุกจังหวะชีวิตตั้งแต่เริ่มจบจากมหาลัยและทำงานแล้วนะครับ เพราะมันกลายเป็นเพราะอะไรครับเพราะตอนนี้คือไม่มีอะไรการันตีรับประกันเลยนะครับว่าคุณจะทำงานได้ถึงอายุเกษียณแบบดั้งเดิมของ60เพราะ45ก็เปิดให้คุณเข้าสมัครแล้วอะเห็นไหมฮะดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ผลสำรวจในปี 67 ซึ่งมันน่าสนใจนะ ผลสำรวจในปี 67 คนไทยกับการออมเงินหรือออมเงินฉุกเฉินหรือออมเงินเพื่อเกษียณเนี่ยสรุปได้ว่าอะไรรู้ไหมฮะ 91.5% คนไทยตอบว่ามีเงินออมแค่ 23% มีเงินออมฉุกเฉินที่ใช้ได้ 6 เดือนขึ้นไปเนี่ยอยู่ 23% ในกรณีรายได้หายกระทันหันเป็นเพราะตกงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีเงินออมใช้ได้ 6 เดือนอยู่แค่ 23% ในขณะที่ 17.2% วางแผนเกษียณและทำได้จริงตามแผน มีแค่เท่าไหร่ 17% นะครับทีนี้ถ้าดูตัวเลขดังกล่าวเนี่ยจะเห็นได้ว่าอะไรรู้ไหมฮะกว่า 80% บอกว่าวางแผนเกษียณแต่ทำได้จริงเนี่ยไม่ถึงเลย 20% นะฮะสะท้อนว่าอะไรครับ พูดนะพูดได้ทำเนี่ยยังทำไม่ได้ถ้าพูดภาษาชาวบ้านอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าพูดแบบเป็นภาษา nice to say นะก็คือว่าตั้งใจจะทำแหละแต่มันทำไม่ได้จริงๆคือไม่พร้อมเกษียณ นะแล้วยิ่งพอมาเจออายุทำงานสั้นลงแต่อายุเกษียณยาวขึ้นถึงได้ถามท่านผู้ชมว่าจริงไม่จริงครับถ้าจริงตอบจริงนะฮะถ้าไม่จริงตอบไม่จริงนะฮะ พอยิ่งเวลาทำงานน้อยลงไอ้รายได้ที่มันควรจะได้มามากกว่าเดิมมันก็น้อยลงยกเว้นแต่ว่าเมื่อเวลาทำงานน้อยลงคุณต้องหารายได้เพิ่มมากกว่า1ช่องทางและอาจจะมากกว่า2ช่องทางจะเลยซ้ำในยุคสมัยนี้ต่อไปแล้วคือทำงานที่เดียวไม่ได้แล้วนะครับแต่ระวังนะฮะอย่าไปทำงานจนต้องเสียเวลา ของบริษัทเขานะครับทีนี้ต่อมาครับพอด้วยจากการที่เก็บได้น้อยลงแล้วเกษียณยาวขึ้นทำให้ต้องหาเงินออมเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนะครับสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ทุกคนกำลังมองว่าการเกษียณอย่างนี้จะทำให้คนไทยถ้าไม่รีบวางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยนะครับจะมีปัญหาอย่างแน่นอนโดยเฉพาะเงินที่ต้องใช้2อย่างคือ กรณีฉุกเฉินรายได้ขาดหายฉับพลันทันด่วนกับกรณีที่เลี้ยงตัวเองหลังเกษียณเพราะไม่มีใครมาเลี้ยงเราแล้วซึ่งเราต้องเลี้ยงตัวเราเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับโอ้ เป็นมุมมองที่แม้ว่ามันจะเป็นข้อมูลที่กระชับแค่นี้นะฮะแต่มันสะท้อนถึงแรงคิดแรงกดดันและแนวคิดในการหาเงินไว้หลังเกษียณอย่างชนิดที่น่ากังวลเหมือนกันนะฮะยกตัวอย่างนี้เห็นไหมสถานการณ์หนี้ครัวเรือนไตรมาสที่1ของปี 68เห็นไหมฮะ หนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยจริงอยู่มันเคยขึ้นไปถึงระดับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มันอยู่ 87.4% ในไตรมาสที่1แต่ผลการศึกษาเมื่อเจาะเข้าไปตรงนี้จะพบว่าอะไรรู้ไหมฮะ คนไทยเป็นหนี้เร็วเป็นหนี้นาน แถมเกษียณยังมีหนี้คือครบ3อย่างเลยหนี้เร็วหนี้นานเกษียณและติดหนี้นะครับคำว่าเป็นหนี้เร็วคืออะไรรู้ไหมฮะ 50% ของคนวัยเริ่มทำงาน 22-29 ปีก็เป็นหนี้แล้วครับ นั่นก็แสดงว่าอะไรครับ Gen Z ก็เป็นหนี้แล้วนะฮะ และปรากฏว่าไอ้ตอนเป็นหนี้ของ Gen Z เนี่ย1ใน4เป็นหนี้เสียซะด้วยซ้ำไปแล้วส่วนใหญ่เป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้ส่วนบุคคลหนี้รถยนต์หนี้มอเตอร์ไซค์ นะเรียกว่าเครื่องมือทำมาหากินเนี่ยนะครับต่อมาฮะอันนั้นคือหนี้เร็วนะหนี้นานคืออะไรรู้ไหมฮะ1ใน4นะครับตีซะว่าเนี่ยนะ 25% ของคนอายุมากกว่า60ปีคือคนหลังเกษียณไปแล้วเนี่ย ตกลงแล้วยังมีหนี้เฉลี่ยกัน 400,000 บาทต่อคนนะฮะถึงจะเกษียณไปแล้วนี่แสดงว่าเป็นหนี้นาน นะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับเรียกว่าเกษียณด้วยคุณภาพไม่ดีแล้วฮะในแง่ของสุขภาพทางการเงินเห็นไหมครับต่อมานี่นะฮะอันนี้คือหนี้เร็วหนี้นานนะครับแล้วสิ่งที่บอกว่าเมื่อเกษียณแล้วยังติดหนี้อยู่เห็นไหมฮะปี 68เนี่ยสมาชิกกบข.เกษียณไป 18,300 กว่าคน ได้รับยอดเงินกบข.เฉลี่ยคนละ 1.49 ล้านบาท เห็นไหมครับ แล้วตรงนี้เองพอไปดูหนี้ของข้าราชการที่เกษียณไปแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะสมาชิกกบข.อายุ 55-60 ปีมีหนี้สินเฉลี่ยคนละ 1.95 ล้านบาท ไม่มีที่อยู่อาศัยหลังเกษียณอีกต่างหากนะนี่แหละครับเป็นตัวเลขที่ เหนื่อยยอมรับว่ามันเหนื่อยแล้วยิ่งเจอสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยคือรายได้ไม่ฟื้นกลับมาเร็วรายได้ฟื้นกลับมาแต่อ่อนแอรายได้ฟื้นกลับมาแต่ไม่เท่ากับเดิมก่อนโควิด -19 อย่างน้อยให้มันเท่าก็ยังดีถูกไหมฮะ และรายได้ก็ไม่แน่นอนสูง เนี่ยครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์ตรงนี้ครับ